สวัสดีครับสาวบรรณา
จ้า เอาเป็นจังไดตกบ่ทางบุญฝนน่ะ
โอ้โห วืดตกปืดป่ามัวดินตกรถ
จ้าทางนี้เมื่อคืนนี่ตกย่างคักเลยย่างหนัก เช้านี้ก็ยังคักเช้านี้ฟ้าบ่เปิดไปมื้อนี้เฮามาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ โค้งสุดท้าย
จ้า
งวดประจำวันที่สิบหก
กันยา
กันยายน
จ้า
สองห้าหก
ค่ะ
โค้งสุดท้าย เลขที่ออก หกเก้าห้า
หก
ตัวเดียว
เก้าห้า
อ่า
เม็ดเดียวเลยติ
อ่าตัวเดียว
โคโล
อ่าตัวเดียวโปโล
อื ม
ข้างล่างก็ ข้างล่างก็ไอ้ หกสี่โคโล
วิ่งวิ่งวิ่งล่างตัวใดจ้ะวิ่งบนวิ่งล่างตัวใด
โตเก่า
อ๋อวิ่งบนนี่ฟันไปที่เก้า วิ่งล่างฟันไปที่หกแม่นบ่จ้ะ
นั่นแหละนั่นแหละโตเก่าโตที่ให้กวดร้องหัน
อืม
โตโตที่ให้เก็บแรกนะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ ข้างล่างให้วิ่งหกรองสี่เนาะคลิปแรก
ครับ ครับ
จ้ะแต่ว่าบนนี่วิ่งวิ่งตัวเดียวไปที่เก้า
ครับ เขา เขาโมเดตัดเก้าหาเก้าหานี่ใส่ไปรถยมไปรถ
อืมมันคือดังแท้ล่ะค่ะ
จากดังบ่ดังบ่
ดัง ดังคักค่ะเก้าห้าห้าเก้านี่คิดว่าเข้าโครงการคนละครึ่งเด้อ
จากแล้วผมบ่ได้สนใจเลยว่าคนละครึ่งเพราะว่าซื้อไว้ก่อนแล้ว
อืมจ้ะคือว่าให้
ตัดไปก่อนแล้ว
จ้ะให้มาเม็ดเดียวหกเก้าห้านี่ให้ตัดเลนคือเก้าห้า แล้วก็หกหกเก้าจังซี่แม่นบ่
ครับ ครับครับ
มักหกเก้าพี่แล้วกันมักใจอ่ะหกเก้า
เอ่อมักก็เอาตัว
หก
มักก็มักก็จัดรถ
หก หกห้าจังซี่ตัดเอาเนาะเม็ดเดียวคือหกเก้าห้าให้ตัดเอาเก้าห้าหกเก้าหรือหกห้าจะประมาณนี้แต่ว่าอัดหนักๆคือเก้าห้าแม่นบ่จ้ะ
ครับ ครับครับก็
อืม
ขั้นตัดขั้นตัดก็เป็น ไอ้ตัดหน้าตัดหลังนะกลับไปกลับมาเอา
จ้ะ
สลับเอา
ค่ะอืม ฝันหยังบ่ล่ะทางนั้น
สาวนา สาวบรรดาก็ตัดให้ให้พร้อมเลยก็ได้เพราะว่าเป็นเลขหางเดียว
จ้ากะเก้าห้าหกเก้าแล้วก็หกห้าเนาะ
ครับครับ
จ้าข้างล่างกับฟันให้เม็ดเดียวคือหกสี่นี่ล่ะจัดหนัก
นั่นแหละหกสี่
ๆอืม
ก็เพื่อไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เอาเพื่อเพื่อไว้สี่สาม
จ้ากันสี่สามเนาะ
เออละเลขล่างอ่ะเพื่อเพื่อไปหางหนึ่งก็ได้
จ้าคันบ่มักก็บ่เป็นหยังกันไว้ซื่อๆ
ครับครับครับ
จ้าบ่ฝันหยังแน่บ่จ้า
บ่บ่ฝันหยังสักอย่างเลย
อืมงวดงวดนี้มิดซีรี
มิดจิรีบ่ฝันเลย
อืมค่ะ
เอา
เอาบัดนี้โค้งสุดท้าย
สุดท้ายนี่ก็บ่
จ้า
อ่าสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังก็ขอให้ขอให้ตัว คันไป บ่ได้บ่ซื้อตัวนี้บ่ได้ฟ้อนเด้อ
เออบ่ซื้อเก้าหาติดไว้จังใดก็บ่ได้ฟ้อนออกคัก
บ่
ๆออกเก้าหามานี่ได้ฟ้อนแม่นบ่
คัน บ่ได้ฟ้อนเด้อคันซื้อตัวนี้จังได้ลุกขึ้นฟ้อนแท้
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาเฮงๆรวยๆปังๆจ้าออกกระชายดำ
ครับผม
ค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายทางออกกระชายดำในงวดวันที่ สิบหก กันยา หกเจ็ด ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพิ่นฟันบนมาให้เม็ดเดียวโคโลคือ หกเก้าห้า หกเก้าห้า เม็ดเดียว แต่ว่าเพิ่นให้ตัดหน้าตัดหลังเล่นเด้อพี่น้อง ตัดหน้าตัดหลังสาบนาสิตัดให้หกเก้า เก้าห้าแล้วก็หกห้าเลขก็จะมีอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องวิ่งบนเพิ่นฟันไปที่เลขเก้าเม็ดเดียวเด้อสายแลนสายลูด แต่เพิ่นบอกว่าให้อัดหนักๆเลยเก้าห้าห้าเก้าถ้าผู้ใดบ่ซื้อไว้จังไดก็บ่ถือเลขตัวนี้ เนาะค่ะเพิ่นมั่นใจว่ามาคักๆเก้าห้าห้าเก้าเม็ดเดียวเลยเพิ่นว่า สามตัวเม็ดเดียวก็คือหกเก้าห้าเด้อจ้ะสำหรับเลขล่างเพิ่นฟันไปให้วิ่งหกเน้นไปที่หกรองสี่ฟันเม็ดเดียวคือกันคือหกสี่ตัวกันคือสี่สาม สี่สามเม็ดเดียวตัวกันจ้ะแต่ว่าหกสี่นี่เพิ่นฟันเอาขันแข็งหนักๆโหลดเพิ่นว่า กลับไปกลับมานำเด้อพี่น้อง เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปักหลักตัวยืนให้คือตัวเดียวเม็ดเดียวหกสี่ข้างล่างข้างบนคือเก้าห้า ห้าเก้าเม็ดเดียว ผู้ใดบ่ซื้อเก้าห้าห้าเก้าบ่ได้เงินเพิ่นว่าเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่าต่องวดค่ะ ชุดต่องวดเด้อค่ะเพิ่นก็ยังวิ่งบนไปที่เก้าจับคู่ให้สามตัวหกเก้าห้า แล้วก็อ่าสี่เก้าห้า เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสาม อันนี้ต่องวดเด้อค่ะเก้าห้าและเก้าสี่ที่เพิ่นตัดให้เด้อค่ะอันนั้นต่องวด วิ่งล่างหกกับสี่ยังคงเดิมจับให้หกหนึ่ง หกสอง หกสี่กะยังคงเดิมพี่น้อง ถือว่าเพิ่นตัดให้เน้นคักคือหางเดียวไปที่หกสี่ เปรียบเทียบกันเบิ่งค่ะชุดโค้งสุดท้ายและต่องวดสาบนาเอาขึ้นมาเปรียบเทียบให้เบิ่งกะแคปหน้าจอนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่เนาะค่ะถ้าผู้ใดมักเลขเรียนเพิ่นก็วิ่งรูดได้เลยเนาะค่ะหรือผู้ใดมีวิ่งแม่นๆก็สามารถประกบคู่ได้เนาะจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนะคะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นจ้า วันนี้เพิ่นบ่ฝันหยังค่ะ เพิ่นก็ให้แตมาเลขอะสูตรหวยคำนวณนี่ล่ะ ย้ำคือเก่าล่ะค่ะ แนวทางสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อค่ะ ทางออกกระชายดำเพิ่นแบ่งปันเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเม่นแต่คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนกันเด้อค่ะ เป็นแนวทางแบ่งปันเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปจะเป็นตัวเลขอ่ะทางคุณแม่ฝันแม่นๆพุ่นละทางโพนท้องฝันสองงวดติดนี่งวดที่สามจักสิเป็นจังไหนเพิ่นฝันดีอีกแล้วพี่น้องฝันเป็นตัวเลขละจ้ะเดี๋ยวกะกดติดตามไว้เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เนาะค่ะเนาะเปิดค่าการมองเห็นนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะแชร์เปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปขอบบุญขอบคุณทั้งออกระชายดำขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ที่นำตัวเลขมาวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเห็นคลิปนี้ให้เฮงปังๆรวยๆเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ